สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน CookieLand Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ย สามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาพาไปส่องบ้านสวยๆ ในกิจกรรม Kingdom Contest ปี สองพันยี่สิบสาม กัน อ่า วันนี้เราจะพาไปดู top สิบ ของเซิร์ฟเพียวนะครับ โอ้โห รับรองเลยว่าสวยทุกคน อ่า ไปดูกันดีกว่า คืออันดับเนี่ยอาจจะมีการขึ้นลงตลอดเวลานะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะดูณเวลาล่าสุดเนอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าไปดูกันนะครับ อันดับสิบเป็นคนไทยว่ะ ชื่อว่าปอพอเวิลด์นะครับ โอ้โห เห็นก็คืออลังการมาก อ่ะ ไปกดส่องเลย เป็นแรงใจ เป็นแรงเชียร์ให้คนไทยนะครับ แล้วก็อาโหวตกันตามความเป็นจริงแหละ แต่คนไทยก็พยายามแบบช่วยเหลือกันหน่อย <laughs> เอาอันดับมาให้ได้นะครับ อุ้ย โอ้โห มีการวางเป็นกลีบดอกบัวใช่ไหม อารมณ์มันจะคล้ายกับกระทงนะครับทุกคน โอ้โห สวยงามจัด เหมาะสมมากกับการติด top สิบ ในเซิร์ฟเพียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปไล่ดูกันทีละจุดเลยสำหรับโซนนี้นะครับ เหมือนกับพวกอาสวนสาธารณะ แล้วก็มีฐานการผลิตที่มีการวางแบบโคตรดีอ่ะ นี่ครับมีคอสะพานเชื่อม ออกโทนสีชมพูอ่อนแล้วก็เหลืองผสมกันไป สวยงามจัดตรงนี้คือไฮไลท์นะทุกคน แต่ผมชอบสุดก็คือพวกตรงเนี้ย ตรงที่มีแลนด์มาร์คหมีนะครับ มันเป็นกลีบดอกบัวซึ่งมันทำยากมากนะ คนที่ create ได้ขนาดนี้คือแบบหัวเขาโคตรสุดเลย เออยอมรับเลยว่ะ อลังการมาก อ่ะ โซนข้างบนนะครับ มีความเป็นโทนม่วงแล้วก็ลานคอนเสิร์ต มีเวทีนะครับ โอ้โห สวยจัด สวยจัด ส่วนกำแพงเมืองเขามีการออกแบบคล้ายๆกับ อ่า คล้ายๆวัดนะ <laughs> คล้ายเมืองโบราณคล้ายวัดนะครับ ในมุมมองผม แต่จริงๆก็อาจจะออกแบบเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่สวยงามจริง อ่ะ ก็เหมาะสมกับการเป็น top สิบ ในเซิร์ฟเพียวมากๆเลย ยอมรับเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปดูอันดับที่เก้ากันดีกว่า ช่วยกันจำนะ เดี๋ยวเราไปดูคนซ้ำนะครับ <laughs> อันดับที่เก้าก็คือคนนี้นะครับ เป็น อ่า คนเกาหลีอยู่ ชื่อว่าอะไร สมูทไลท์เหรอ สมูทไลท์ใช่ไหม สีม่วงๆนะครับ ไป โอ้โห อันนี้จะเป็นโทน เป็นธีมคล้ายๆกับพวกเมืองโบราณ แต่ว่ามีการเล่นกับภาพสามมิติ รวมไปถึงการทำบันไดครับทุกคน แล้วก็มีมิติของการทำน้ำตกนะ ดูแบบสบายตามาก แล้วก็ละลื่นตา เหมือนภาพที่โคตรสมจริงเลย โอ้โห คนออกแบบคือโคตรเจ๋งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไล่ไปทีละส่วน คือคนนี้เมืองยังเปิดไม่เต็มด้วยนะ เห็นไหม โอ้โห เมืองผมยังเปิดมากกว่านี้เลยแสดงว่าเขาเนี่ยใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากแลนด์มาร์คต่างๆน่าจะอยู่บนลานลอยฟ้านะครับอ่ะไปดูกันเนี่ยบันไดแบบนี้ไม่ใช่ว่าทำง่ายนะเว้ยกว่าจะวางได้กว่าจะจัดอ่าเขาเรียกว่าอะไรกว่าจะจัดสเคปให้มันเป๊ะขนาดนี้มันทำโคตรยากเขาทำได้แบบอลังการจริงว่ะโอ้โหสวยอะอยากได้ประมาณนี้เลยนี่ขนาดตรงนี้เขาทำแบบอ่าแผลมไปนิดหนึ่งเขาก็ยังวางได้สวยนะครับแล้วก็มีการตกแต่งต้นคริสต์มาสตามธีมณช่วงเวลานี้นะครับมีบันไดขึ้นลงแต่ไฮไลท์ของเมืองเขาเนี่ยพอเราซูมออกมันจะเป็นน้ำตกตรงกลางใช่ไหมมันเหมือนเป็นวิหารน้ำตกนะครับโอ้โหสวยจริงว่ะอุ้ยอันนี้ผมชอบนะทุกคนโอ้เดี๋ยวเราก็ไปจัดอันดับภายในใจผมแล้วกันว่าใครเนี่ยควรจะเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับผมนะครับอันนี้ก็สวยมากผมยอมรับเลยว่าสวยมากนะครับสบายตาทุกคน <laughs> ว่าชอบเลยว่ะอ่ะเดี๋ยวก็ไปดูกันที่อันดับที่แปดนะครับคนไทยจะติดกี่คนนะอันดับที่แปดหรออ่าอันดับที่แปดเป็นคนนี้นะครับมันมีสีเหลืองชื่อว่าปราสาทคุกกี้เปล่งเปล่งแสงนิรันดร์อ่ะไปดูสิเฮ้ยเห็นเป็นต้นคริสต์มาสนะครับเอาวะต้นคริสต์มาสเหรอโอ้ยเขาเล่นเป็นธีมแบบนี้ <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งจัดคือเขาแบบมีการออกแบบโดยใช้ต้นคริสต์มาสต่อกันเป็นต้นคริสต์มาสหนึ่งทีนะครับแล้วพันด้วยอ่าพุ่มไม้สีชมพูตัดกันจนกลายเป็นต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่และตรงกลางมีการทำเป็นน้ำแต่เขาใช้เป็นน้ำเข้มกึ่งอวกาศนะครับโอ้โหสวยจัดสวยจัดจัดคนนี้ผมให้นะวันนี้นะผมให้เป็นเบอร์หนึ่งในใจผมนะตอนนี้สามอันดับเนี่ยโอ้และฟากนี้ครับเขามีการวางเป็นแหล่งน้ำไหลก็คือเป็นน้ำตกที่มีการวางสเกลสเกลต่างๆเนี่ยสวยงามนี่ไล่ลงมาโอ้โหเฮ้ยคนนี้ผมโดนใจว่ะอยากได้แบบนี้สักครั้งเหมือนกันแต่ขี้เกียจจัดมากเลยอะตรงนี้ก็มีการเล่นเป็นท่าน้ำด้านล่างของเมืองนะครับมีปลาวาฬมีบันไดขึ้นมาชัดเจนก็คือเขาวางมิติของเมืองเนี่ยสวยจริงๆนะครับอันนี้ต้องให้เขาว่ะโอ้โดยรวมใช้ได้มากเลยอ่ะใครชอบคนนี้บ้างเออชอบคนไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับคนนี้โคตรชอบเลยเนี่ยอ่ะดูตรงลานที่เหมือนกับเป็นจุดต่อไปท่าเรือนะครับเขาก็มีการวางทางออกลงไปท่าเรือมีม้าด้วยนะ <laughs> มีม้าแล้วก็มีก้อนหิมะสีฟ้าๆนะครับทุกคนตรงนี้เป็นท่าอ่าท่าเหมือนเป็นน้ำอวกาศใช่ไหมครับต่อยาวมาแล้วก็ไปเชื่อมเป็นทางไหลระหว่างอาณาจักรจนมาถึงกับต้นคริสต์มาสนะครับโอ้โหสวยจริงปรบมือ คือใครดีแล้วก็ต้องชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนประเทศไหนเนี่ย เราอ่าต้องให้เครดิตเขาเพราะเขาแบบติดมาได้ขนาดนี้เก่งจริงทุกคนนะ อ่าเมื่อกี้อันดับที่แปด แปดใช่ไหมต่อมาเป็นอันดับเนี่ยอันดับเขาจะขึ้นลงตลอดเวลาตอนนี้เป็นเจ็ดร่วมมีสองคนนะครับเพราะว่าคะแนนเท่ากันมากันที่อันดับที่เจ็ดที่มีฉายาว่านักสืบยอดฝีมือนะครับกดเข้าไป คนนี้จะเป็นอย่างไรเอ่ย ส่วนใหญ่จะเป็นโทนสามมิติกันอืออันนี้ดูสบายตาดีว่ะแล้วก็โคตรอลังการนะโอ้โห แอบแบบ แอบยากมากๆนะครับเป็นการวางสเกลสูงไล่ลงมาต่ำนะครับ ด้านบนนี่คือเขาเขาจัดแบบตั้งใจทำเป็นถ้าให้ผมมองมุมนี้เหมือนเป็นพีระมิดตัดอะข้างบนคือตัดยอดพีระมิดทิ้งไปแล้วก็จะเป็นแนวราบเป็นภูเขาใช่ไหมครับแล้วก็ไล่ระดับต่ำลงมาซึ่งมันลงตัวแล้วก็สวยมากๆเลยสเกลต่างๆเนี่ยเป๊ะทุกอย่างนะครับไม่ดูขัดหูขัดตาโอ้ว้าวโหคนนี้สวยมากสวยสุดๆอีกหนึ่งคนนะครับทั้งการทำน้ำตกโอ้โห โอ้โห มีทางรถไฟโผล่มาแล้วมันจะไปโผล่ตรงไหนต่อเอ่ยมี บี ที เอส นะครับรถไฟฟ้านะโอ้ยเจ๋งอ่ะ เป็นไงชอบไหมคนนี้ผมก็ว่าได้อยู่นะเออไม่แพ้คนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ผมชอบเมื่อกี้มากกว่าเพราะว่ามันอ่ะมัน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 ดูแบบมีความเป็น create แล้วก็ตรงธีมในช่วงเวลานี้นะครับคนนี้สวยจริงก็อ่าจัดว่าเด็ดอีกหนึ่งคนนะครับ อ่าโหอันดับเจ็ดสองคนนี่คือสูสีมากนี่แค่อันดับที่เจ็ดนะครับถ้าขึ้นไป top หนึ่งเนี่ยจะขนาดไหนวะมา อันดับที่หกนะครับชื่อว่าฉายาเขานะครับเราดูฉายาชื่อว่าร่วมใจร่วมสายเลือดอันดับที่หกกดไปอันนี้เหมือนจะเป็นภาพ art ของคุกกี้แสงจันทร์นะครับ เป็นยังไง เป็นยังไงสู้มากๆสู้มากๆโอ้โห เล่นกับศิลปะเล่นกับความ art นะครับแล้วก็ทำได้ออกมาดีมากๆเลยเป็นเหมือนกับแสงจันทร์ที่มีการโอบอาณาจักรเอาไว้ครับทุกคนสวยไหม ผมว่าสวยมากนะครับ เป็นอะไรที่แบบดีผมเคยพยายามทำแบบนี้โอ้โหแม่งทำโคตรยากเลยทำโคตรยากนะครับแล้วเขาทำมาดีมากดูสเกลต่างๆแล้วก็การทำไฮไลท์แสงมืดเขาเรียกแสง แล้วก็มุมมืดเนี่ยกระทบได้สวยงามนะครับแต่ก็อ่าไม่ทิ้งลายของความเป็นอาณาจักรเอาไว้เด็ดเด็ดดวงอุ้ยก็ถือว่าเหมาะสมกับอันดับนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่างาน art เนี่ยมันทำง่ายกว่าอันนี้คือพูดกันตามตรงงาน art มันจะทำง่ายกว่างานที่เป็นอาณาจักรจริงๆเพราะอาณาจักรจริงๆมันมีความเล่นกับสามมิติซึ่งมันโอ้โหมีการวางแผนอันนี้มันก็แค่วางให้ตรงรูปแต่คนเนี้ยเขาทำมาดีมากเออก็เหมาะสมกับอันดับต้นๆของเซิร์ฟเรานะครับ หืมแสงจันทร์นี่อันดับที่หกโอห้าสี่สามสองหนึ่งมันจะขนาดไหนทุกคน อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้าชื่อว่าเจ้าแห่งการตกแต่งอาณาจักรโอ้โห มาคนนี้ก็จะเป็นธีมออกไปทาง อ่าเมืองโบราณเก่าๆหน่อยแล้วก็คล้ายๆกรีกโบราณแต่ก็มีความเล่นกับสีนะครับในโทนชมพูอ่อนผสมเหลืองนิดๆซึ่งก็ดูสบายตามากๆแบบนี้ก็จัดได้ยากนะครับเพราะว่ามีโทนสามมิติต่างๆเนอะเป็นการต่อ slope ขึ้นไปเป็นมุมสูงนะครับอืมแต่ผมก็ถามว่าชอบไหมสไตล์นี้ผมชอบแต่ผมเห็นเยอะแล้วนะครับแนวแนวนี้เห็นเยอะมากแล้วแล้วก็ผ่านหูผ่านตามาบ่อยก็ถือว่าใช้ได้แหละแต่ส่วนตัวยัง อ่าผมไม่ค่อยถูกใจสไตล์นี้แหละแต่เขาสวยมากนะเว้ยจัดยากมากเนี่ยตรงเสาเนี่ยกว่าจะวางให้มันชิดกันได้ต้องมีการกดการวางแผนที่ดีมากนะครับ ไม่ใช่เล่นๆเลยคนนี้หืมธีมเดียวกันทั้งอาณาจักรแล้วก็เปิดเมืองจนครบหมดแล้วนะครับโอ้โหสวยอ่ะก็ได้อยู่นะครับ เจ๋งจัดเจ๋งจริงอันดับต่อมาก็จะเป็นอันดับที่สี่ใช่ไหม อันดับที่สี่นะครับชื่อว่าเมืองแห่งช่างฝีมือโอ้ยงาน งานอาร์ตอีกแล้วเหรอ <laughs> เราเจองานอาร์ตเยอะเลยครับคือ อันเนี้ย งานอาร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีฐานการผลิตนั่นไงเป็นงานอาร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแสงจันทร์โอ้โห คือ perfect ใช้คำว่า perfect นะครับ perfect ในการติดตั้งเมืองต่างๆเนี่ยเจ๋งแล้วก็สเกลต่างๆเป๊ะสุดๆนะครับ ต้องยอมรับในความสวยงามของเขาจริงๆเลยทำแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับมันเต็มเมืองไปหมดเลยนะแต่ข้อเสียอย่างเดียวที่ผมมองว่าเขายังมีจุดบอดคืออ่าเขาไม่ได้มีการวางฐานผลิตไงทำให้อ่าเขาก็มีพื้นที่ว่างที่จะวางเป็นแบบนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนตัวถ้าผมให้คะแนนนะผมให้คนที่วางอาณาจักรแล้วก็วางฐานการผลิตผสมกันจนแบบลงตัวอันนี้คือมันเป็นงานอาร์ตไปหน่อยแต่ถามว่าสุดไหมสุดมากถูกไหมอู้สวยจริงยอมรับในความโหดนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ไปดูสี่อันดับสามอันดับที่เหลือใช่ไหมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ มันจะสุดขนาดไหนอ่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้อันดับที่สี่ใช่ไหมต่อมาอันดับที่สามแล้วงานอาร์ตอีกแล้วเหรอวะ <laughs> โอ้ยงานอาร์ตทั้งนั้นเลย เป็นอะไรเราซูมออกมา อือหือผมดูไม่ออกว่าเป็นรูปอะไรนะแต่มันสวยอ่ะเออสวยแล้วก็เต็มเมืองเต็ม อ่าความจุมากๆเลย แล้วก็มีฐานการผลิตนะครับเนี่ยความสวยงามที่จริงก็คือมันต้องใช้งานได้ด้วยนะครับโอ้เขาก็วางได้เป๊ะสุดๆเลยนี่ฐานการผลิตครบไหมน่าจะครบนะครับส่วนพวกแลนด์มาร์คต่างๆเนี่ยน่าจะอยู่บนลานลอยฟ้าคนนี้ถือว่าจัดเมืองได้เป๊ะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับเป็นงานอาร์ตผสมกับความเป็นศิลปะที่มันสามารถแบบอ่ะใช้งานในชีวิตประจำวันได้โอ้โหผมให้เลยโคตรสุดนะครับมีแลนด์มาร์คต่างๆเนี่ยนี่นะแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญบ้านคุกกี้ต่างๆมีครบจริงๆนะครับนี่เลยเห็นไหมเนี่ยเขาเอามาใช้เป็นส่วนประกอบของอาณาจักรได้หมดคนนี้เหมาะสมมากๆอีกหนึ่งคนนะครับเจ๋งโอ้คนนี้ต้องให้ปรบมือ คือถ้างานอาร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันไม่ต้องคิดเรื่องของการวางบ้านการอะไรไงเราแค่วางสิ่งตกแต่งใช่ไหมครับเราต้องให้เครดิตอ่าคนที่วางแล้วก็ใช้งานได้จริงเนี่ยเป็นหลักก่อนสำหรับผมนะครับต่อมาอันดับที่สองโอ้ยอะไรวะเนี่ยอันดับที่สองตอนนี้นะครับไปดูกัน มันจะมีความเป็นเมืองตัด โอ้โห โอ้โหเห็นสเกลต่างๆการวางมิติ อาณาจักรโคตรสวยนะครับเหมือนเป็นอาชั้นเขาเรียกว่าไงชั้นล้อมรอบอาณาจักรไปเรื่อยๆมีการวางสัดส่วนซึ่งแม่งลงตัว ลงตัวสุดๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยโอ้ยเสียงกูไปไหนหมดใช้งานได้จริงหมดเลยนะครับมีการวางสเกลเนี่ยบ้านต่างๆแลนด์มาร์คต่างๆครบนะครับทุกคนแบบนี้แหละคือโคตร perfect และผสมกับความ art แล้วก็การแบ่งสัดส่วนมันสวยงามอ่ะไร้ที่ตินะครับ โอ้ ไร้ที่ติสุดๆเลยอ่ะมัน ตื้นตันใจว่ะคนนี้ก็คือได้อันดับต้นๆนี่คือเหมาะสมนะครับเพราะว่าเมืองเขาสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงด้วยอันนี้ยอมรับเลยนะโอ้โหสวยว่ะชอบอ่ะ <laughs> เหมาะสมกับอันดับที่สองเหมือนกันนะครับ อืม ถัดมานะทุกคนอันดับที่หนึ่งเราเห็นกันแล้วแหละมันจะเป็นงานอาร์ตแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไรบ้างนี่ไง Happy Holiday หรือเปล่าเดี๋ยวดูดิว่าเขียนว่าอะไร <coughs> น้องแกะกับน้องซอเบนะครับโอ้โหงานอาร์ตเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีฐานการผลิตอยู่นะนี่ไงฐานการผลิตนะครับอืมตรงนี้ก็จะเป็นการแบ่งโซนซึ่งถามว่าสวยไหมสวยมากโอ้โห สวยอะ <laughs> จัดว่าโคตรสวยเลยคือการทำรูปแบบนี้มันมันยากมากนะเว้ยและการเอาคู่จิ้นภายในเกมอย่างซาเบที่โคตรเจ๋งแล้วก็น้องแกะที่โคตรโหดมาคู่กันได้จนเป็นอาณาจักรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอันนี้คืออันดับหนึ่งแล้วก็ยอมรับในความสวยงามต้องบอกก่อนว่าสิบอันดับแรกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบของผู้โหวตนะครับแล้วก็อ่าใครที่มีการได้รับคะแนนโหวตมากกว่าก็จะได้เป็นอันดับไปซึ่งแม่งสวยทุกคนแหละใครในสิบอันดับเนี่ยมีโอกาสเป็น top หนึ่งได้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็อ่าแล้วแต่มุมมองของผมนะวันนี้ผมจะมาให้ที่หนึ่งในใจของผมแล้วกันคือผมจะมองจากปัจจัยที่ว่าเมืองต้องสวยแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับผมให้ อันดับที่เป็นต้นคริสต์มาสไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็สวย อันดับสามเนี่ยผมให้เป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมชอบที่สุดคืออันดับที่เก้านะครับ เอ้ย ไปไหนแล้ววะ ที่เป็นต้นคริสต์มาสหรือเจ็ดวะ เจ็ดหรือหก อ๋อ อันดับนี้นะครับ ผมชอบคนนี้ เพราะว่าเขา create ดีในมุมมองผมนะครับ มีความจัดเป็นต้นคริสต์มาส แลนด์มาร์คต่างๆก็วางครบนะครับ แล้วก็มีการทำทางน้ำตกต่างๆ ผมชอบคนนี้เป็นเบอร์หนึ่ง รองมาก็จะเป็นอันดับที่สามนะครับ ซึ่งแม่งโอ้โหเจ๋งจริง แต่ทุกคนในเนี้ยถือว่าเก่งทุกคนแล้วก็เหมาะสมกับอันดับที่เขาได้นะครับ ทุกคนถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งหมดเลย เออสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังอยากจะมาดูแยก อยากจะมาดูอันดับล่าสุดในแต่ละวันเนี่ยสามารถกดมาส่องได้ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปโหวตกิจกรรมนี้นะครับ โคตรดีเลย ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ